ต้องมีอะไรแน่ๆแล้วกุ้งแก้วนะจา่าเรียนพี่หนึ่งนะเนี่ยนะอยีมไหมอยู่ไหมคะพี่หนึ่งสตาบงโกดนะคะมีใครเห็นหนึ่งเขาคอมเมนต์ไหมตอนภาพค้างอะแล้วเขาพิมพ์ว่าอะไร ใครเห็นหนึ่งเขาคอมเมนต์ไหมตอนภาพค้างอะแล้วเขาพิมพ์ว่าอะไรที่กูบอกว่าท่านพ่ออยู่หลังไอชมที่<ช>บอกท่านพ่อกำลังหัวร้อใช่ไหมคะใช่ไหมตามเห็นใช่ไหมใช่เขาพิพมพ์ไว้อย่างนี้ท่านพ่อกำลังหัวร้อเออท่านพ่อกำลังหัวร้อนนะเห็นกันอยู่นะเมื่อกี้มึงพิมพ์ว่าอะไรท่านพ่อกำลังหัวร้อนท่านพ่อกำลังหัวร้อนใช่ไหมอยากฟังเสียงหัวร้อนไหมมาเสียงหัวร้อนท่านพ่อ ดังขนาดไหนมึงอย่ากลัวกันนะกูบอกก่อนนะไอ้ที่อยู่ในห้องตอนนี้ไม่ใช่คนในไลน์นะคนข้ากูบอกก่อนนะไอ้ที่อยู่ในห้องตอนนี้มึงอย่ากลัวกันนะพี่หนึ่งบอกว่าหนูเห็นท่านพ่อหัวเราะค่ะเอออุ้ยตอนนี้กูก็อยากหัวเราะเฮ้ยแต่วกคจะกลัวกูไหมกลัวคนแถวนี้นอนไม่ได้คืนนี้โอเค Mm. ม mm ึงก mm ็ไม mm ่กลัวหรอกเพราะมึงไม่ชัดเข้าไปสามตัวนี้หรอกนี่ฉันพ่อหัวร้อนแบบนี้ฉันบอกไม่ใช่แก็ฉันบอกหัวร้อนเหมือนตอนชอบเสียงถ้าเาจจะหัวร้อนแบบเข้าใจแบบนี้ไหมตอนนี้ก็ยังอยู่นะ เคยเห็นคู่หัวล้อแบบนี้ไหมไม่เคยนะฮะเหมือนกันยังจาพี่จ๊อบเหมือนกันยังพี่จ๊อบคะพี่จ๊อบอยู่ไหมฮะอยู่นะตอนนี้กูอยู่แล้วนะอุ้ยปลาบอกว่าเสียงนี้เลยที่ว่ามันในหัวกูอยู่แล้วนะก็เสียงนี้แหละเสียงเดียวนั่นแหละพี่จ๊อบนะพี่จ๊อบมีจมคนเดียวที่ไม่รู้มึงเคยรู้อะไรบ้างเหรอ ขนาดกูกหัวล้ออยู่ข้างหลังมึงเมื่อกี้เมื่อแล้วพี่นึงบอกเหมือนขนาดกูกหัวล้ออยู่ข้างหลังมันยังไม่รู้ผ่านอะไรเลยสาธุนนะขอบคุณมึงมากนะหนึ่งแสดงว่ามึงมีองค์ของจริง